สิบ นาทีกับ Dark and Darker วันนี้เอา พี วี พี มาฝากกันนะครับ ผม PX อีกเช่นเคย แล้ววันนี้เรามาเล่นในคลาส Fighter อาวุธที่ใช้ก็คือดาบโล่ แล้วก็ธนู ไป ประตูนี้ผมมีความหวังว่าเปิดไปเจอคนแน่ๆ ใช่ไหมอ้าวนั่นไง เจอแล้วด้วยทุกคน น่าจะเป็นคลาสโจรนะครับ คลาสโจรมายงมาย่อ คลาสโจรนี่ต้องระวังเพราะว่าเขามี skill ล่องหนนะ เนี่ย อันนี้คือเขากดล่องหนไปแล้ว เราไม่เห็นเขา อยู่ไหนวะเนี่ย ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย เอาเฮ้ย มาหลังแล้ว เอาแล้ว ผมโดนไปสองทีครับ ฟันเราไม่ค่อยเข้านะ สงสัยเขา เขาพกมีดมาที่มันแทงไม่ค่อยแรงนะ ผมว่า โดนไปดอกหนึ่งก่อน หัว เล็งหัวทุกคน ไม่โดนครับ โดนไหล่ แต่ว่าน่าจะโลมาก ถ้าวิ่งหนีไปแบบนี้ โอ้โห ผมจะโดนไหมเนี่ย ยิงโดน เฮ้ย โดนครับผม กลางอากาศด้วยครับ โดนขาอีกเม็ดนึง อีกเม็ดนึง เรียบร้อย <laughs> ขาโจร อุตส่าห์กระโดดหยองๆหนีไปไกลมาก คือผมตามเขาไม่ทันแน่นอน เพราะว่า เพราะว่าเขาตัวเบาครับ โอเค ของข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ ก็พอได้ครับ มียงมียา โอ้โห ไอ้นี่ให้แรงไง โอเคครับผมไป ต่อไปกันเลยดีกว่า ตรงนี้ผมเจอเหมือนเป็นนักเวท ไม่แน่ใจว่าสายอะไรนะครับ แต่มันเหมือนวอลเดอมอร์ไอตัวเนี้ย มันเป็นสาย ผมเรียกสายวอลเดอมอร์แล้วกัน ผมยิงธนูไปโดนเขานัดนัดหนึ่งแล้วเขากด skill ล่องหนมา <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> โดนฟันหัวไป จี จี ครับผม ของข้างในก็งั้นๆนะ ก็ถือว่าเราเก็บไปได้อยู่ โอเคไปลุย ตัวตัวต่อไปนะครับ ครั้งนี้ผมมาเล่นตี้กับติดกับเพื่อนนะครับ ผมเจอ ผมลงเป็น สองสอง นะครับผมข้างหน้าก็เจอแล้ว เจอแล้วครับ สองคนเลย น่าจะเป็นคลาส barbarian อีกคลาสหนึ่งน่าจะเป็นนักเวทอีกแล้ว แต่ผมจำชื่อไม่ได้ เจ็บครับผม นี่ไงเขามีฮิว เขาเป็นนักเวทคนนี้ น่าจะเป็นสายฮิวครับ สายฮิว อีกคนนึงเป็นสายตีจ๋าเลย แต่เขาใส่เกียร์มาค่อนข้างแน่นนะ ผมให้เพื่อนล่อไว้ก่อน เบ็ดหน่อย เบ็ดเพื่อนเบ็ดหน่อย เพื่อนเบ็ดหน่อย เอ้ย ฟันก่อน ฟันก่อน โห barbarian เจ็บมากครับตอนนี้ โอ้โหเขาสองหนึ่งผมแซนด์วิช bro bro calm down bro เพื่อนผมเข้าไปตาย <laughs> เพื่อนผมถ่วงให้ไม่เป็นไร ผมต้องกู้ศักดิ์ศรีกลับมาบล็อก ไม่โดน สวนเรียบร้อย เต็มเต็มหัวครับผม ความดีความชอบนี้ต้องยกให้เพื่อนนะครับ เป็นตัวเบ็ดให้ก่อน แล้วมันก็ไปแซนด์วิชเพื่อนผมแทน ผมก็เลยตีหัวฟรีๆได้ โอ้ ของก็ได้อยู่ ผมไปชุบชีวิตเพื่อน แล้วก็จบตานี้ ไปดู พี วี พี ตาหน้ากันเลย ตานี้ผมลงโซโล่นะครับ ผมกะจะเข้ามาเพื่อมาเก็บของแล้วออกไปแค่นั้น เพราะว่าตอนนี้เงินใน stash ค่อนข้าง low นะครับ ผมได้ยินเสียงคนในแถวนี้ นี่ไงครับผมมาแล้วฮะ มาแล้วฮะ ยังไงเราหัวก่อนเลยครับผมเปิดมา ไม่โดนไม่โดนโอ้โหวืดว่ะ ผมเลือดครึ่งเอาแล้วไง แต่เหมือนเขาจะหนีผมเขาโล่เหมือนกันตาย แล้วก็ one shot เรียบร้อยช็อตสุดท้าย โชคดีที่มีหนามตรงพื้นด้วยเห็นไหม เขาไปเหยียบหนามเขาเลยตาย เอาละครับผมตัวนี้ของไม่มีอะไรมากนะครับนั่นเราไปดู พี วี พี หน้ากันเลยดีกว่าไป พี วี พี รอบนี้ค่อยๆย่องเพราะว่า มีความรู้สึกว่ามีคนอยู่บริเวณนี้ ใช่ไหม ไม่รู้ไม่รู้ใช่เปล่าเคลียร์มอนก่อน นี่ไงเรามีเรามีโล่โหดเรามีโล่โหดตรงนี้ผมเหมือนได้ยินเสียงคนนะครับ ต้องเคลียร์มอนตัวนี้ก่อน ดูซิว่ามีไหมมองไปตรง กรงข้างนอกเฮ้ยเฮ้ยมีจริงด้วยเอ้าเฮ้ยแล้วเขาไม่รู้ ไม่รู้ก็หลอยเลยอย่างงี้หัวเลยแล้วกันปุ๊บดอกแรกหัวโอ้โหแล้วเขาอัพเต็มด้วยครับ เขามี skill นี้ skill โดนตีแล้วร่างจะกลายเป็น เอ่อเป็นแบบว่าใสๆเอาย่ออะไรครับย่ออะไรครับย่ออะไรครับ อันนี้น่าจะเป็นนาวาแล้ว ไอ้นี่คือนักเวทที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้นะครับ ตอนนี้เขาแปลงเป็นหนูวิ่งวิ่งหนีครับผม ตอนนี้ฐานว่าน่าจะเหลือเลือดแค่หนึ่ง ถ้ามาทรงเนี้ยรู้เลย เลือดเหลือแค่หนึ่ง โอ้โหแล้วผมจะวิ่งตามทันไหมวะเนี่ย นี่พยายามปาคบเพลิงให้โดนขอแค่โดนทีเดียวยังไงก็ได้ เพราะว่า น่าจะโลมากแน่ๆ โอ้ยพิวซะด้วยหนูตัวนี้พิวซะด้วย หนูท่อตัวนี้พิวซะด้วยพิวซะด้วยโอ้โห โดนไหมเนี่ยชาตินี้ boost speed ตามไป เฮ้ยโดนไหมเมื่อกี้เหมือนจะโดนนะ ปาคบเพลิงเหมือนจะโดนนะ เดี๋ยวลองขวานสิ ขอแค่ช็อตเดียวขอแค่อุ้ยไม่โดนไม่โดน จังหวะนี้แหละครับตรงๆเลยโอ้โหมีลอดช่อง แล้วมีลอดช่อง ตัวนี้ เหลี่ยมนักใช่ไหม เหลี่ยมนักใช่โอ้เรียบร้อย <laughs> Finally I hit him yes สุดยอดเลยคุณ ตัวเล็กมากแต่ยังดีที่เขา ให้ผมยิงโดนได้ครับ ผมเล่นเพลินจัดไงลืมดูเวลาตอนนี้เวลาเหลือน้อยมาก ถ้าเวลาหมดผมตายนะครับเกมนี้ ต้องรีบเปิดไม่เปิดเปิดมิติโอ้ติดอ่างอะไรวะเนี่ยต้องรีบเปิดมิติ นะครับมิตินี้มันทำให้เราออกจากเกมได้แล้วเราก็ไม่ตาย ไหนดูซิมีของอะไรที่พอพกไปได้บ้างน่าจะไม่มีแล้วล่ะผมว่าของน่าจะพอๆกันนะครับเอาของที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็ เขามีอะไรที่สำคัญโอเคครับไปครับผมไป จี จี man I'm gonna go I'm gonna get out of this place man มาผม พี วี พี ครั้งนี้ ผมวิ่งตามคนคนหนึ่ง spoil ก่อน spoil แค่นี้ จะไม่ spoil ละ <laughs> วิ่งตามคนคนหนึ่งโคตรนานโคตรไกลมาก แต่ขอตัดคลิปให้เหลือแค่นี้พอไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมจะคอมเมนต์บอกว่า เฮ้ย มันนานไปเปล่า ตัดหน่อยก็ได้มั้ง ก็เลยตัดให้กระชับเหลือประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตอนที่วิ่งตามเขามาแล้วก็ถึงประมาณระยะกลางแล้ว เคลียร์มงเคลียร์มอนระหว่างทางนี่บอกเลยให้ลืม ตอนนี้เคลียร์หมดแล้ว ตอนนี้เขาวิ่งไปข้างหน้า คิดว่าเขาน่าจะรอ เขาน่าจะรอประตูเปิด แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา นี่ไงครับผมร่องรอยการเคลียร์มอน this way I'm not gonna lie this way bro ร่องรอยการเคลียร์มอนไอ้ตรงนี้มอนยังไม่ตายยังไม่มาครับ โอ้ข้างหลังนี่ไงเจอแล้ว มีการแอบพุ่งตรงเสาเขาแปลงร่างครับผมเขาแปลงร่าง อันนี้เป็น โอ้โห Devil May Cry let's go bro มาเถอะโอ้ผม low ครับ โอ้โอ้ bro <laughs> one hit and I'm dead ผมขอปั๊มเลือดก่อนทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ขอเวลานอก ได้ไหม time out time out เหมือนนักกีฬา ตอนนี้ผมเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ผมที่มาหลบฮิว เขาก็ฮิวด้วยนะครับ ไม่งั้นเขาตายเหมือนกัน เขาโดนผมฟันหัวสองรอบ ถึงถึงถึงจะเป็นร่าง Final Form Devil ก็เถอะ แต่ถ้าเกิดโดนไปสองรอบที่หัวเนี่ย บอกเลยเลือดไม่ต่างกัน ไม่ต่างจากผม คือโลมากแน่ๆ เขาอยู่ไหนอะหลังเสาเหมือนเดิมเหรอ ใช่ปะเออใช่ครับทุกคนใช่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 กำลังดื่มยาเลยผมผมวิ่งชาร์จเลยทุกคน ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยแปลงร่างอีกแล้วโหยหนีก่อนหนีก่อน เลือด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 ยังไม่เต็ม เขาวิ่งกลับไปครับ เขาก็ไม่สู้สุดเหมือนกันนะ มืดจังเลยผมขอเปิด map หน่อยเนี่ยเปิดวิเปิด vision หน่อย เออให้มันเห็นหน่อย ซ้ายมือซ้ายมือ โหแหลมมานิดนึงดิ แง้มแง้มหน่อยแง้มแง้มหน่อย แล้วเขาแปลงร่างแล้วยังอ้าวแล้วเขาไล่เวทไล่เวทขู่ <laughs> ไล่เวทขู่เฮ้ย เบาพี่ชาย I'm pushing you right now bro เขาเติมมาเขาเติมมาเฮ้ยเขาเขาแปลงร่างอีกแล้วเรามาทางนี้ก่อนครับดักครับดักทางขวานขวานน้อยโอ้ยวืดไปครับไม่เป็นไร น่าจะโล one shot ได้หรือเปล่าโอ้ยปลากองโหระวังนะทุกคนกองแรงนะโอ้ยเรียบร้อยกองไว้ที่สองไม่ได้ปล่อยนะครับ จี จี ครับผมไป พี วี พี ข้างหน้าเลยดีกว่าลุย พี วี พี ครั้งสุดท้ายมากับดูโอดูใจอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราเจอกับ โจร หลบในเงามืด นี่ไงหลบในเงามืด ใช้ skill อะไรน้องอย่าเบียวน้องอย่าเบียว พี่เล่นมาก่อนสายนี้ หัวหนึ่งไป หัวสองไป แล้วตัวสาม ตายยังเนี่ย โอเค ถ้าไม่ตายนี่เราเนี่ยแหละเป็นฝ่ายจะตาย นี่ครับผมตีเขานี่ครับโจรอีกแล้ว อีกคนนึง อีกคนนึง โอ้โห จีจี้ จีจี้ดึด good game ครับผม well played ทุกคน ตาสุดท้ายนี้เราก็ เจอกับสายโจรสองตัวนะครับ ใส่เกียร์มาค่อนข้าง บางไปหน่อยนะ ผมใส่เซตเต็มไง ผมใส่เซตเสื้อเสื้อเกราะ ขาแล้วก็ ปลอกแขนอะไรเงี้ยเป็นอัศวินเต็มเลย มันก็จะมีค่า ค่าการป้องกันค่อนข้างสูง โจรเขาก็จะตีไม่ค่อยเข้าหรอกครับ ผมฮิวก่อนนะ ระหว่างนั่งฮิวขอ มอง เพื่อนร่วมทางนี่ครับนี่ครับ <laughs> ธนูปักใส่หัวหรือเปล่าเนี่ยใช่จริงด้วย โอ้โหมานั่งก่อนเพื่อนนอนก่อนนอนพักก่อน เกมนี้หลักๆนี่มันแทบมองไม่เห็นกันเลยนะ ติดที่ว่ามันมีขวดยาคุณเห็นไหม ขวดยาที่มันห้อยอยู่ตรงตัวผู้เล่นน่ะ คือมันเหมือนแบบมันไฮไลท์ผู้เล่นน่ะเห็นปะ มันก็เลยเจอโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอพอเพียงแค่นี้แล้วกัน ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ